อันตรายแท้ วันนั้นแม่เที่ยวอันนี้ก็เป็นคนลูกตัวไม่ได้เออเข้านี้ดิ
ป้านอนนะแม่เนาะ แม่นอกนอน
ซ้ำสิกินซ้ำสิเอา
ถ้าน้อยนี่ก็ได้นะ
อืม
ไม่เคยเจอทางดีแบบนี้มาก่อนเลย
ใส่หมวกว่ะ
ไปไหนทุกคนเลย ไปไปบ่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่หมวก
ไปให้ไปนาไปสวน น้องตุ๊กตาถามแม่ว่าไปนาทางดีบ่อีแม่บอกว่า ดีแต่บ่ตาย แต่ละมือ
ตาย
ดีแต่บ่ตาย
ห้านอก
กลับมาหานอใต้กระตา
เนี่ยหมวก ออกไปออกไป
มื้อนี้ไปกินข้าวอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน
ออกไป
เป็นลูกสาวบ้าน เป็นลูกสาว เป็น ลูกสาวบ้าน นี่ ซ่อนหุ่นนะคะซ่อนหุ่น อ่ะหอมหอมหอม ถุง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  โอ้ยผมยุง ตาย ใส่อีกสิบ่ได้ปะ
เกย ไทเกอร์ ไปนะ
เอาไว้ไปใส่อยู่หนาว
โดน
อืมโอ
เบิ่งแม่
้
ลมบาย
เนี่ยเป็นลมอ่ะ
ออกมาอัดตู้แล้วก็เริ่มรับ
นม ลูกทุ่ง กับโอมทองขึ้น โอ้ย ฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังฉี่อยู่แหม่
อัดอัดมาละ อัดซื้อๆบนล็อก
ไอตานอยู่
เกาะไว้หันอันนั้นนะเกาะไว้มองลูกออก
อ่ะ โอ้ย
ไปลีลาได้ป่ะ
เอ้ยไปแม่
บ่มักนะกู ไปขึ้น กูเอาคักแน่เด้อ
เออเอา
นะ
เกลือจับ
บ่บ่รอดหรอก
จับบ่เป็นบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดตุกนะ อืม ไปซื้อน้ำกรดเด้อ ตู้ละบ่
ดูแล้วดูแล้ว
มันจะเบิ้ง
โอ้แดดออกแล้วแดดออกแล้วแดดออกแล้วเบิ่งเบิ่งหมอกมีหมอกอีกของฟ้า
ธรรมชาติ สวยมากเลย
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่เหรอ
อาบานโดเลลาเลโดนี่ตุ้งตุ้งตุ้งตะอู
แวะหาอันเมตุที
ตาตาตาสู
แวะหาอันตุทีเอาน้ำพุ
คือห้าทุกทีบ่
ตาตาตาสู
เออ
ดิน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 มาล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 า บังบัมปะ
ไปไปซื้อ
บาลัมปัมบาลัม
อืม
บาลัมบาลัมปัมปัม
เวียงกู้เข้าอ่ะ
ป้าเพิ่งเกี่ยวเขาแล้ววะ
เอารถที่จะมาปั้น เอาอันจักรน้อยมาปั้น
เพิ่นปั้นเขาแล้วเพิ่น พวกคนจนปั้นเขาแล้ว ส่งจุ๊บให้ฉันที ส่งจุ๊บให้ฉันที ฉันต้องการจุ๊บจากเธอเร็วๆไวๆ จุ๊บฉันทีเร็วๆฉันไม่ให้เธอไปนาด้วยนะ <laughs> โอ้ยเมื่อยเลยนะอยู่ตรงกันนี่ เอ้ยออโต้เอ้ยเออออโต้ซันไทเกอร์ ลงสู่เด็กน้อยสามสี่คนอยู่นี่แหละ หาอีแม่ซื้อน้ำกรดซื้ออีแม่ซื้อน้ำกรดไปนา ไทเกอร์ไทเกอร์เอ้ยเกอร์นามา เกอร์นามา ว่าเขาตุกตุกบอก เอฟ ซี ว่าบ่หักบ่ต้องหักไทเกอร์ละ โอ้
ว่า
เปลืองน้ำมันเปลืองน้ำมัน ยังประหยัดน้ำมันอยู่เอ้าอีหยังที่ประหยัดได้ก็ประหยัด ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้ ฉันยังอยู่ในใจ โอ้แม่คุณ ป้างามเนาะบ้านเฮาเนาะ งามบ่เก้อ ขนาดบ่ได้แต่งหน้าคิ้วคือมาดกแท้วะ อืมน้ำลายเต็มเสื้อหมู่ เอาใส่กระต้าแม่
แห้ง
เอินเทเอินปั่นเซี่ยวเนาะ เอาใส่ค่าใส่ค่ามองค่าตั้งกล้องอ่ะฮันเด
บาดเจ็บ นะเออ
แล้วมันแล้วมันสะดุ้งเพื่อชาติตั้งตรงลูกแตกไป
ไปเอาไปไปไปหน้าไปนี่ ถอยหลังก่อนจะฟ้าขึ้น
เขาลั่นเป็ดก่อน
เอา
คอยเด้อโอ้ลูกมัน
ครับพี่ได้ทางงาปะ
สีข้าวคักแค่เนาะ
ซักเลยเนาะเพื่อนกับซักเลยเนาะ ฟังเสียงเอาขึ้น
ขับดีๆเด้อ
เออตู้เออตู้เออตู้สิพาไทเกอร์กินขี้ที่นำทาง
คนมัน ฮะ
พาไทเกอร์กินขี้ที่นำทาง
ทางนี้
เออกินขี้ที่ ดูยูทูบวะ
อยากกิน
บ่อยาก
กินบ่ได้
กินได้เออตู้สิพากิน
มามือช่วยมาเอามาคุ้งลงไปพอเนาะมันมาแล้วมาแวะเนาะ
มันมีแค่จักอัน
ป้าทางไปนา อันนี้แค่ซับซ้อนไปบ่นี่แม่
บ่บ่เพ่งกันนี้
ว้ามันมันเป็นก้อนหินซื่อๆบ่
เออแต่เป็นก้อนหินใส่เล็กซองเด้อค่ะ
โอ้ทางมีแต่ป้าก้อนหิน
ไปเต็มเลยก็ฟาดพุ่นเลยก็
ป้า
เนี่ยไปบ่ถึงทางไปทางนี้ก็บ่
มาไปบนทุกทางวะ โอ้
โอ้ยแล้วละ
แม่
ไอ้เกอไอ้ทุกมึงนะ ที่รถบ่เป็นละเนาะเออเนาะ
หมู่บ่เจอนะหมู่บ่ได้มาแล้วหมู่ก็บ่ฮู้ว่าทางได้ดีบ่ดี
โอ้ยชอบแล้วมาทางโอ้โห
ป้าก้อนหินนะแม่
จะขึ้นให้เลย ไปยากก็
ป้า โอ้ยอีพ่ออีแม่
เจ็บกกขาเมื่อเลยทาง
แม่บทเป็นเจ็บปวดขาฮะ
ประตู บัดที่นักอีพ่อเจ็บฟันมัด
อย่าเสือนหัวไอ้เก้อ
มาแม่ครับไหม
บ่บ่ อีแม่ครับความทางลงย่างดีก่อน
โอ้กะสิไข่ก็ลูกนี่บ่เนาะเกินเนาะ แม่ครับกะสิไข่ก็ไอ้ตุ๊กบ่เนาะ
ฟังไปก็
มูกำลังกำลังคุ้นชินกับทางใจเย็นสิล่ะ
โอ้ ข้ากู
<laughs> ค่ะกูเลย
โอ๊ย
เน่เน่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอป้า
อันตรายก็
โอ๊ยเนาะ แม่เออมันสิสุดก่อนเดี๋ยวแม่นี่ เรือมันยาวเลย
ว้าว
สักน้อยนี่มันจะสุก
เอามาใส่แม่ละก่อนที่เหรอนี่ใส่ระบอรถมาเหยียบ
เอาบทเอารถตามมันนี้มาเหยียบ
ไหนเจอพ่อรถดำมาเหยียบ
บนทางเมือนา
เออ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 
โอ้โอ้ตายตาย
ลูกน้อยลูกดา แม่ ลูกเบิ้ง
เพิ่งอันเลย
เบิ้งกัน
ชีวิตตอนได้เนาะเกินเนาะ ทางยากแม่แบบบริยากที่ตุ่มได้ยากก้อนหิน
ก้อนหิน
บ่นัก
ล้มจากก้อนหินนี่เจ็บไปแค่ไหน เขาล้มที่ตมนี่มันเปื้อนซื่อๆไหน เขาล้มก้อนหินนี่หมวกฟาดบอล
ก่อนบักเยอะ
ก้อนหินก้อนจำหัวไทเกอร์พูดแหละ เนาะ
โอ้จังไรเห็นตัวเนี้ย ตัวเนี้ยชุบ
ว้าวว้าวว้าว เอาไปนะ
ไอ้ตุ๊ก ไอ้ตุ๊กเฝ้าเรียนไอ้ตุ๊กเฝ้าเฝ้าเลี้ยวว่างตัวเนื้อชุดแต่เด้อ
อันเดี๋ยวบ่เข้าใจ
ก้อนหินตัวเนื้อสุด ตุ๊กก้อนหินเยอะสุด
โอ้มอง
สัมเป็ดคุณ บ่ คุณบ่เห็นวะ
เปียก ในฮอดเปียกน้ำมันน้ำน้ำใบไม้บ่
เอ้าเนี่ยฝนตก นะเนาะ เนาะ
น้ำหมอกบอกทำไมเนาะ
อืมทำได้
ตึกห้อมมามีเป็นห้อม
เอียร์ซาโอ
โอ้โอ้ลูกก็ได้เนาะ
้ ฮู้กับบ่ฮู้เนาะ
โอ้บ่เป็นยังไงจะไปต่ำเอาวันมันก็เพื่อน้ำมัดน่ะ
เชื่อตามมาเบรก โอ้
ซึ่งนายเขียนคนให้นี่กันนึ่งแหละ
ใส่ก็ที่ใส่
ญี่ปุ่น
มีอีกว่ะ
เออ
ยังมีอีกว่าอย่างเกิบ ที่บ่ข้อเขาข้อคนที่บ่ได้กินก้อนหินบ่
บอกบ่ได้แดก
เราบ่ม่วน
นั่นอีกกันหนึ่งมีแต่ตุ่ม
นั่งรถมันไหนอีพ่อเจ็บก้นว่ะ
เออ
เฮ้ยรถพอตัวบ่มีเบาะอันเด้อ
เราตั้งบ่ใส่เอ้ย
บ่บ่ออกเนาะ มันบ่ แม่บ่ออกเนาะ ทั้งรถแม่บ่มีบ่เด้
โอ้บ่มีก็บ่ขี่แล้วเนาะแม่ไปทางใดก็ได้ละ
ไปทางเดินทางนี้ว่ะ
มันเป็น ไปรถ
โอ้
มันบ่มันบ่ล่มดอก
แม่ถามคนที่เองหนึ่ง ก็เปื้อนเบื่อเปื้อนเปื้อน
ตายเกือบเปื้อนข้าตุกกันเปื้อนถึงเกือบเกือบ มึงจะเอาเกือบคนเปื้อนนี่ว่าคือข้ามู่
เบิ่งได้น้ำเล็บแมวได้ไอ้กล้องลงมา
ว่ะ
คักเนาะทางนี้เนาะ เออขากระดาษ
ทางมานานี่โหดกว่ามู่หรอกว่าจักแหละ
ได้
ลมเด้อ ก้มเด้อหัวเด้อ
ว่าสิบ่เฮอแม่อันนี้แม่ยังว่าบ่ค่อยล้มเด้แม่ไปล้มมันพุ่นข้าบ่เทิง
นี่มองที่นั่งคนนี้ดีกว่า
เออยังลงพวกไอ้นี่แบบนี้นะ
โอ้
พวก
บวกอันนี้นะเป็นยานนะโอ้ย บวกอันนี้แหละขึ้นแล้วขึ้นอีกอยู่นี่
หัวจะเป็นแต่ยากนะเนาะ
อืม
เห็นบ่ แม่
โดย
เห็นบ่
อ่า
นี่
ลงนี่ได้บอกแม่ลงตัวนี้ว่ะ
ลงเลยเออลงเล็งไปเลย
แห้งแล้วดิ
แม่ก็เลยมันจะเลยไปสิ
เออเออเดี๋ยวลูกเอ็ดเล็งเอ็ดนี่มันก็เอ็ดกระตึกกระตักไอ้เนาะคันเล็งไปเอาไว้มันก็บ่กระตึกกระตัก
ปะปะตัวลาลาลาบาลัมปัมปัมปัมบาลัมบาลัมปัมปัมบาลัมปัมบาลัมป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 ัม บาลัมปัม
บางทีมันก็นิ่งมือนี่มองนี้
อืม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาเนี่ยผักกันมาริมน้ำขนาดนั้น
โอเอเป็นแท้ เออเออเนาะ
อืมพ่อ ตัวสิฮอหน้าที่กั้นใจไล่เฮือเติบ
ยังก้อนนี้เย็นมั้ง
อ่า
ยังบ่ ยังบ่เบิด
ไล่มองอยู่ดอกสุดทางพุ่นแหละ
ทุกทางพูดว่ะ
เออ
ยังอีกไกลมองเลยแหละเนาะ
อืม
โอ้ my god
มันจะบวกบัดนี้
เอาลงนี่ไหมลงกะห้องน้ำนี่อืม
ลงห้องตัวนี้วะ ลงจะได้เนี่ย
มันจะบกตึกตึกตึก
ไปตามลงน้ำนี่เลย
โอ้ยหมดละตี้ปะเนี่ย
ยังบ่เบิด
ยังว่าดีกว่าเกอ
เออ
ตี้ไล่มอง
โอ้โหไล่ก็บ่ได้มันเข้านี่เด้ไปโกงคุณไหนพอมึงบอกไปตัดหญ้าแปลงอันนี้พ่อยังบอกมาแปลงให้ปัด
แต่ทางนี้บริเข้าละ
ก็แหละ โกงไปพุ่นส่วนอย่างเลยกุ้งพุ่น
เพื่อ
บ่ได้แม่นว่าเขาง่ายเด้
มองนี่คือบอกเข้าน่ะ
หาพ่อมึงบ่มาตัดหญ้าบ่มาแปลงมันเด้มันตะกี้มันมันล่มเด้ มันน้ำแห้งแล้วบ่รู้จังเลยบ่มาเบิ่งเลย บ่ได้มีแต่ทางยาก
เนาะ
นี่บ่ได้เข้าตรงนี้ ค่อยๆค่อยๆอันนี้นะ
ลงตัวได้
อยู่ๆแล้วไอ้ตัน
ลง ลงร่องนี่รถแล้วนี่ลงนี่แหละเออขึ้นแคมมันแล้ว
ลงลองนี่เอาเนาะ ลองลองเพราะว่าลองนั้นมันยาวโพด โอ้โอ้
เออ
หมายความว่าแบบนี้ถ้ายังบ่ย่านเท่าก้อนหินเขาก้อนหินยังแบบ
นะ
แบบนี้ยังแบบมันยังบ่มีก้อนหินแต่ ยังว่าแบบเออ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 
เอาเอาเอา รถใหญ่เข้าไปก่อน
มันก็เลย
มันเลยเปื้อน
รถใหญ่เฮานี่แหละ
บ่บ่แม่น
บ่ลงลองที่ได้ไหมที่ได้
บ่ได้ลงมันเจือดไปเอง บ่ได้ว่าสิลงได้ก็บ่ได้ลงอยู่แล้วมันมันมันงอกๆแงกๆไปอ่ะ เข้าไผวะ
เอาเลยซุ่ม
แม่แม่นะเฮามีสลีจักกัน นะครับบ่รู้สลีจักกันเลยวะ
บ่มีแล้วหมดน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมเหือนวะ
อืม โอ้ไปไม่ใช่ไปทาง ไปผิดทางละ
เสื้อเสื้อสีฮอดน่ะ
อืม สมควรแล้วบ่
สมพอรถมันอืด มันลุยไล่
จักเบรกจักอันเดือ คอยไปลองนี้แหละ ลงลองนี่
คือบ่ขึ้นขึ้นบ่ได้ว่ะ
ขึ้นมันก็เจือกเออลงไปรถ
บ่ขึ้นน่าจะบ่เจือกนะ
เขานักเนาะลงไปรถนะเสื้อแม่นี่แม่ ลงไปห้ามไปเจือกแจเดี๋ยวเด้อมันมันสิเป็นผักเด้
เออ
คอยเด้อผักตัวนี้แหละอันตราย ไปซื้อๆเลยเด้อ
ฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่
เออ
ยังมีขี้ตมอีกบ่บัดนี้
โอ้
โอ้ ว้า
เบิ่งสิบอก ไปซื้อเลยซื้อทางนี้เลยซื้อทางแคมป้าเลย
ซื้อซื้อ
อืมซื้อเลย
โอ้มือ
อ่า ว่าเราพูดออกมาเรียก
ก็สิฮู้
ว้ายก็ รุ่นรุ่นรุ่นตอนนั้นขนาดเลยเว้ย
ให้มีพี่ตรงนี้อีก
มีอีกบ่
อืม
มองนี่ยังเลิกมองนี้ ป้า
เขาโค้งพุ่น
ไปได้ปะ
ก็บ่ลงเนาะ
ว้าวไปลงให้เด้อ
รถกะค่ะ
อืม
รถข่าวพอดีสุด
โอ้ มันรถมาแต่สิเดี๋ยวเบิ่งยอดยอดแม่ลงก่อน
ว้า
โอ้ลูกเลยสิไปได้
มองนี่คือเจ้าลงไป อีแม่ย่างให้ทางนาคุณไป
เดี๋ยวเด้อ
เบิ่งกล้องดูเบิ่งมันตัดเจอเหรอเอายางไปไปย่างไปก่อนไทเกอร์
ลูกขึ้นลูกขึ้นแขมพูนเด้อ
ไทเกอร์เด
ไอ้ก็ก็ลงมา
ก็ลงไปก็จะว่าเดี๋ยวเสียด
ไปเลย
หาวเด้อ
รถถูกมาเที่ยง มันมา
ขึ้นหมา
ขึ้นทงเด้อไอ้มา อย่าลงห้องมันได้เลิกได้ขึ้นถึงวูน
มัน ย่างโบเวทไหม โอ้
รถค่ะ
ฮะเลือก
อันตรายแท้ เพราะนั้นแม่เที่ยวทุกมือทุกมือรถลมบางเทื่อรถลมพรหายแม่อ้าวแนวนี้ละบ่ เทื่อแนวเดียวก็มี
เออ แค่นี้บ่มีอะเนาะแค่นี้เอาแห้งแล้วเนาะ
บ่มีละหมดละ
แห้งที่ยังพอไข่เนาะ พอขับสบายหน่อยเนาะ
เออโอ้นามัน คือขายโซน
ยังบ่มียังมีอีก
บ่มีแล้ว
<laughs> กลัว
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
นี่รอบประมาณทาง ทางนา
เข้าทางเดิมแม่เข้านี่หรอ
ก็
เข้าเออ อันนี้ก็เป็นขลุมประเภทใดเออเข้านี้เลย
ป้านอนเนาะแม่เนาะ
โอ้
ไม่นอกนอน
ความสิกินความสิเอา
ถ้านอนนี่ก็ได้นะปั๊มเนาะ
อืม
ยังบ่ได้เรให้อยู่ นิดหน่อยนะอู้แต่แซ่บยาวๆเสียแซ่บ
น่ะไปกินเบิดเด้อ
เออก็เขาสัญญาแล้วตัวที่ทำไม การหายใจคือน้ำลายไปไล่
วัดนั้นแล้วไปทางพี่เอา ลงย่างอะไปทางส่วนห้วยลาพี่เอา มันรถอันนั้นมันเฟดมันละมันบ่เป็นทาละ แม่ก็บอกเกอฮอตของแม่ก็บอกเกอลงย่างเอา ก็คือเนาะ ลัดไปนี้จังไซ
รถจักรเด็ก
รถจักรขนาดบอกลูกก็ขับรถเออ
มาขับรถมาขับรถอ้อมไปนี่หรอ
แม่ก็ เออแม่ก็เกอย่างเอา
เจอกันคือยอดที่
มักดีๆได้ค่ะมักง
เราไปเจอกันที่เซ็นทรัลที่บอก
ไปเจอกันอยู่เฉยก็นำก้นกันหั่นล่ะบ่
เอาบ่ ขึ้นขึ้น
นางตุ๊กนี่เว้าเข้าใจยากปานไอ้ตัว ตัวอธิบายจนเมื่อยอธิบายยังบ่เข้าใจตากันพากันหัว
โอ้บ่เข้าใจเนาะโอ้โอ้
เออมันเป็นพ่อ
บ่เกินอีท่ามาว่าทางอะเนาะเกินเนาะว่าว่าทางอะเนาะ
โอ้
เจี๊ยบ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 อย่างนั้นแหละเนาะ โอ้โอ้โอ้ทางโคตรยากเลยพ่อเอ้ย
มันรถอันเดอร์มาก้อนจอดนี่
ฟ้าวเขาเอ้ย โอ้ยฮอดมงจอดเนาะ
โคมไปไกลเลยเนาะ
หน้าเฮาน่ะจะถึงใหญ่แมงมุมจะ
โอ้ยยามนี้บ่ว่าเลย
ระวังพ่อลูกในห้องลูกตัง
ตังแต่เช้าหน้าเขาเต็มที่ใหญ่แมงมุม
ลูกนอนโลเลมัน
อ่ะ
ฮะ
ลูกนอนรู้เลย
เนี่ยได้ว่านอนโนเล
โอ้ยมัน มันเจ็บท้องเมื่อคืนนี่ให้
โอ้ย
อยู่จัก
ใหญ่แมงมุมทุกหน้าจะเต็ม
ปีนไปปีนมาอยู่มันเมื่อคืนนี้
บุมาก่อนเด้แบบน้องตุ๊กตาอยู่ทางหน้าขับบอกใหญ่แมงมุมเต็มเลยอันนี้สวนแม่เอาโทรศัพท์ให้เขานะ ใหญ่แมงมุมเต็มหน้าเต็มตา ม้วนขนาดน้องซัวสิมาฮอตแปดโมงพอดี แปดโมงสู้สู้พอดีเป๊ะเลยพอ
ตายแล้วนะพ่อมึงใกล้อันนี้เนาะ พ่อมึงเอ้ย เอาไปฟังเถอะเด้อตายแล้ว
ใกล้ตายวะ เบิ่งทา <laughs> ซัวสิมาฮอต สู้ชีวิตแหง โอ้ส่วนยางเขานี่ร่มรื่นดีเนาะมีมะกล้วยอีกได้
อย่างซ้ำมี
ซ้ำมีอีกบ่